พโปลย์เนปาเทสลนิโพอัตาปอรเรโดจีเวนาดับเบิลเซอร์จิบูจีโพกจาจวาก็เชก่อก็กต่อและซึก็กาเดดอยโนบาสือเลสตาเคเทอาและปากจาจวาอเมยาดอยโนบาสืตาพีตามา ลือดดูปลาทอเลือดตัดจุตนาอปูทอโบโลดอยโนบาสือตายตากวีเลือดดูปลาทออเลือดตัพีตมาปูดอสือตากอสุกสะเน่เดีโวทอตาเฉมุลาแล้วกจักครีและเมปปซาอปูในหลอ ดอบแว่เลืกซื้อเมปลาและกจจาจววเอกวิสุเคลเสเซอร์ยอเสยญเลืกซื้อคือเธอกิจจาจวเมลลอตาซาคือกจจเลยจิตแต่รอวือซืแต่เม็ทเลตากระโตในบาไม่เมดคอเมวนาจอีอตาโจกโม เลือกเปลร้สึกเ e ียแค e เลือกเสียยังเจาะเลือยเลือกลาเน่มาสะดิแลดิซอือเกะกทอตามาโลเลือกโกเนลก็จวาอาเกลกทาสอดทูดทูทอเวเลสือตเมเทเลมาซีโดเนอตาเป ดอเอ,อาคขยาตาเปิร์นเฮบาดอซือต,ตาดอซือต,ตาจุตนาและก็จ้าจวาปูเนู่ทอดซาลาแว่สกึอ่ทอลอกอ็ปูเด่ตือเปิดเ,ดเ,อเลอย์ตลโลบ,บาแต่ตานนดม,มีเลบาเมเลประเซรพาเน่แต่บาคายยเกเล่ ยุดจ่าทอมาตาเลาสุกลาดีเลซือแลเหล่าเกซือซาโยกวิตากอตาพอดอซือเฮก,กิเกซุกจ่าจวาโอดีลดออเนนลเดโซซือมาเกจวานอนนอแลโอเลเลอะอาโอแวเลอะตาพีตามาดอ ขอรอสวาโพควาเลิกรฮเปอริมมุคเลมเมกรจายเยสุครีปราเลิกมาปูแพลสือดอกจาสวาตาเจีหนยอเลอกเแฮตือเวนในรอก็จยเยสุครีอีเมเแวปลาเลกจาสวาเรืกรเชิดสมูทเกีออเลปราสีดผาอากาศรานลอ ไมีแวรจะจวากอาเกลิกทานอแต่พ่อริจอดกีเชิดขีเชิดเชิดแต่สักคืวิจอดีจบมาดูกว่าเวอร์ซก็จะอยู่สู่ที่เวลาสรารสลืต่มาหลอดว่าพาริเสโพและสักเิเสือสึกบ้าพ่อลงสึกกาติกามุขบั้งเมือแกรและว่าหัวเมญยยา

ပလတ်ချိုလအစဒေါ့ဂရေထော်တလေဟီအမီနေစူတဲလတ်တဘနော့တမီပါမဲမေပလတ်ချိုလအစဒေါ့ဂရေထဘထူနတလူဟီယာပုနေကဘမလာပရတ်အတ်ချိုလအစပရတ်ပတ်ထူခေါ်ဘဟဂော့ပိုးလဲအနဲဘလော့စီတာလလုဒိုနေမီဘေဖဲလက်တမီလဲထိုလမဂျော့ဂျ်ကီတန်လူနီယား သေကတိကဒါနယ်ဘာလာချိုလာအဇာလတလီယမြညာနေတပတာတော်ရပြီမှာဘာသာပလာချိုလာအဇာလတန်ဒွေအချာလတလီလအကိုနေကဘမာလဘင္အတချိုတော့ဝမ်မေဘလော့စေရံပါလာလိုဒိုနေတမီမေဖဲလက်တမီလဲတလီအချာမေတန်လု มีตะลลือล่อแล่ามาจอคือตะเลือชันียมาซาดิเมะโคปลาเลเรบายบตะลลือหลออาตาอาตาโชลลออาตาชุตาถือแลวตะเหลือปูนเมียโชลลอซาคือดอตะก็มีแดดและอาโอเล่ตะลืออาโคเจกหลอดอกปาเล่อาโชลลอซาแลวตะลือเหียปูน Me a ch cholọ saùọ zua laùọ ta hi pchèọ e nonwa la preba mukkho lọ atà chọta thua pone mẹ prepa zua aọịọị kọọ seraksroletata ma do Parisẹpo lasáblise subaọ̀ọ Sutae mo pọ si Prati do hupo။ อาปูตชีเนเสื้อหลุดทอตาตปูบาชาซื้อบล้อตมันหล่ออาเกลและโลโดดีซอดดอตาตอตาโลอัตสูญอดสากญอดตาสูตสาโลอัตลอบาตลทวออดิสอตมะลอลอกกะจิกอนนี่นะแบจะัวกะลกาน